วันนี้ครับเรามากินข้าวไข่เจียวที่เป็นเชฟเทเบิลนะครับ ป้านึงใส่แว่นทำไมใส่แว่นเพื่อใส่แ <uno> ว like ่นเพื่อข้าแว่นในรถคาแรคเตอร์ครับผมออกาแรคเตอร์ใช่ไหมเชฟเ t a b l ลใส่แว่นเพื่อสวมจิตวิญญาณวันนี้คุณบอกคุณเป็นเชฟเ t a b l ลจริงหรือเปล่าเนี่ยจริงครับผมผมบอกว่าเป็นไข่เจียวเชฟเ t a b l ลด้วยนะใช่ไม่ได้มากมันก็เรียกว่าเป็นคอสแล้วแต่เราจะทำโอมากระเซเห็นซื้อกลองตัวรถตัสเองไม่แล้วคือมากินเชฟเ t a b l ลนู่นนี่นั่นใช่ไหมรู้แล้วเอาเลยนะแต่ว่าเชฟใช้กุยช่อยฝาขึ้นไปบนร้านหน่อย ครับผมอันนี้นี่สั่งอะไรมาอันนี้เป็นจอแม็กขโมยฟังนะเดีโหโห๋ยวมาทำเป็นเขียงไงจอแม็กไม่ได้แล้วใช้ของุกูถือหนักด้วย <c oughs> ไปไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปเฉยแล้อให้เซียนกโอ้โหกูหต้องลำบากขนาดนี้ไม่ได้กินง่ายเทไข่ไเจียวเนี่ยเชิญครับผม,บผมถ้าคุณพูดไม่เฉยคุณต้องไม่ทำกระแขกแบบนี้ <c oughs> ให้กูยกแม็กจอหกหมื่นขึ้นไปขโมนเออ โอ้ยพนักงานมันอยู่นี่นี่ไอพวกนี้นี่ที่ต้องยกมึงนั่งกันเต็มเลยเหรอเออต้องบอกว่าจริงๆอ่ะแบงกินี่แม่งคลิปช็อตคลิปเรียลคลิปสั้นอะไรแล้วแต่ที่เขาเรียกเนี่ยไอเฮียนี่โกอินเตอร์นะผมเรียกว่าเขาเป็นเจ้าพ่อนะ่นหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งในเจ้าพ่อคลิปสั้นที่เราแบบรู้ๆกันอ่ะวันนี้เราจะได้ทานเอ้ไข่อะไรเขาเรียกไข่แล้วอุมไรส์อัมไรส์อุมไรส์เดี๋ยวเปิดกูเกิลดีกว่ากระทะอันนี้ อุ้ยโรงพยาบาลอยู่ไกลเปล่าคณะทองหน่อยครับเป็นกระทะอีกโอ้โหนี่ไงทองแดงกระททองแดงไม่ใช่นั่นสันิษเดี๋ยวพอผมตัดชุบเนี่ยคุณมาพร้อมเลยนะมาเด้อผมมาโอ้โห่าดเนื้อเฮ้ยคุณมาเชฟเทเบิลโหูมึงมึงนั่งเป็นร้านป้าต้อยเลยนั่งงี้ใช่ไหมแล้วมึงดูเชฟแต่งตัวให้เกลียดไว้ยนะเดยก อ่าสวัสดีครับผมทีนีต้อนรับเข้าสู่เชฟเทเบิลแบงกิยังเป็นทางการนะครับอันนี้ถือว่าเป็นคอร์สรอบปฐมฤกษ์ผมว่าทุกคนจะได้รับประสบการณ์ที่ดีจากคอร์สนี้นะครับผมโอ้โหหน้าฝากด้วยครับจ้อันนี้เราเป็นรับประทานอาหารประเภทหรือว่าประเทศไหนหรือว่ายังไงฮะเท่าตามใจเชฟเลยแล้วแต่ว่าเราจะได้วัตถุดิบอะไรมาอ่าหรือว่าสั้นๆก็คือยังไม่ได้นึกชื่อไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่า วั้สุดิ์วันไหนเราจะได้ป้ายเหลืองอะไรมาลดหลักลดราคาเหรอใช่ไหครับผมเนี่ยวันนี้เช็เทเบิร์ป้ายเหลืองฮะฉันได้มาป้ายเหลืองก็เลยเป็นชุดเหลืองมาครับผมอยังไม่ได้ทักชุดเลยนะเนี่ยนี่ได้มีหอมป้ายเหลืองนะนี่หอมแดงป้ายเหลืองกับไก่ที่เราเก็บไว้ในตู้เย็นประมาณ2อาทิตย์ไดเอทดไว้ไดเอทไว้ไดเอทไว้ใช่ไหมไก่เขามีไดเอทไหมเอาให้แมงสุกอย่างเดียวโอ้ก็ชิมไก่แล้วแหละทำไมเชฟต้องแต่งชุดเป็นตรีมนี้ <c oughs> <c oughs> อันนี้แตเราเสร์ฟหนึ่งจานเราเลยจะเปลี่ยนชุดอ๋อเป็นตีมครับผมอันนี้จะเป็นตีมอ๋อเขาเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มก่อนเครื่องดื่มเปิดต่อมรับรสจะเป็นเครื่องดื่มสูงเสียงของที่ร้านเดี๋ยวจะก็เมนูที่จะกินต่อไปนี้ก็คือจะเป็นทีมเหลืองเหมือนกัน ตอนนี้ผมกำลังหมักหมมเออ่หมักงุ๊หมักหมักหมูหรือเปล่าหมักหมูหมักไก่อ๋อเรากำลังหมักหมมไก่อยู่ตอนนี้วอร์กแป๊บนึงนะฮะเป็นเอาเป็นว่าคุกอะไรไหมคุกเออเครื่องเทศอะไรไหมหมักหมมเนี่ยเขาไม่ได้ใช้กับอาหารนะคุณรู้ใช่ป่าวเชฟรู้ครับเหมือนใช้กับบอกบางๆนะผมว่าแล้วคุ้นๆอุ้ยอันนี้เป็นเก้งหวยลำไยสดครับผมนี่โอ้เไปกินเก้งหอยลำไยสดนะฮะเห็นไหมฮะอ่าอันนี้เก้งหอยลำไยสดร้านไหนครับเนี่ย ร้านน้ำสดชื่อนไหมผมตรงแีวไหนฮะอ่าหน้าบักซอยครับผมจะมีร้านเปิดอยู่เป็นอันนั้นเป็นช็อปของผมเองนะฮะเหรอฮะน้ำสดชื่อนะผมนี่ฮะเห็นไหมอ๋อหมายถึงว่าตอนนี้ร้านเจ๊งไปแล้วเราเอาออกไปตรงนี้เดี๋ยวหมายถึงว่าไม่เอามาให้ครับผมอ๋ไม่แคร์เปิดอยู่ยังเปิดอยู่ตอบรับรถแล้วผมเป็นเก๊กควยลำไยสดกับน้ําลำไยสดอ่าอันนี้คือเก๊กควยเก๊กควยครับผมอลองก่อนเราใช้ลำไยพวงทองอย่างดีทุกเม็ดนี่จะเท่าเหรียญสิบเลยนะฮะทุกเม็ดใหญ่เท่าเหรียญสิบโอ้เราลองขยันคัดเนอะเราซดนด ดมก่อนโอ้โหกลิ่นหมักหมมไม่ดีมากเลยเป็นแค่หอมไหมว้าวน้ำตาลกินเลฮะอันนี้เป็นสูตรหวานน้อยอ่าเฮ้ยคุณคุณลองกินเอ๊ะอะไรเพราะช่วงนี้น้ำตาลแพงครับเราใส่เยอะไม่ได้อ๋อไม่ได้เป็นห่วสุขภาพแพงอะไรอย่างงี้เนาะไม่ใช่เนาะน้ำตาลแพงครับผมเขาแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นน้ำลำไยแล้วเนี่นนี้ลำไยล้วนเลยอันนี้กินแค่คุณลำไยเฮ้ยผมว่าสดชื่นอันนี้ผมว่ากินจนจบคอร์สเลยนะเนี่ยอ่าได้ขับมันแล้วกินทีเดียวเผื่ๆน็อกเลย ผมว่าแม่งนั่งน้ำตาลขึ้นอยู่แล้วยังไม่ควอสแรกเลยอ่ะผมว่าผมโชคดีนะที่มาตอนน้ำตาลแพงเนาะเฮ้ยน้ำลายอร่อยอร่อยหอมมฮะชอบอันนี้ชอบกินน้ำลายคือกินน้ำลายมาเยอะใช่ไหมผมกินน้ำลายทีนี้เป็นน้ำลายที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยคือผมผมบอกเองผมไม่ได้พูดอะไรนะสุดยอดผมยังไม่ได้พูดอะไรนะนี่เขาเรียกน้ำลำไยสดป่ะครับใช่ครับเป็นน้ำลำไยควงคลองด้วย อ่าแดกของแขกอีกเมียคงไม่ค่อยได้ให้กินหลังคือส่งนั้นไม่อร่อยว่ะ<ช>มีสั่งตามออนไลน์ไหมเนี่ยเมียผมเพจน้ำสดชื่นเลยส่งทั่วประเทศครับค่าจะส่ง200บาทเพราะเราส่งห้องเย็นอย่างดีแพ็คใส่รังโฟกอันน้ำแข็งไปครับผมถึงน้ำ้านแบบเย็นๆกินไมไ่เลยไม่ไม่ขายต่อขวดแต่ขายเป็นแพ็คถูกปะ่ะไม่ขายขวดแหละหนึ่งหนึ่งขวดก็ขาย200เหมือนกันส่ง200เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งเยอะคุ้มกว่าใช่ครับผมสั่งยิ่งเดกล่องส่งฟรีขออีกทีกระป๋องเท่าไหร่กระป๋องละเจ็ดสิบเก้าบาทไม่แพงครับขนาดนี้นะไม่แพงม่นไหนจะได้กินเนี่ยพอแล้วพอแล้วเนี่ยขายของได้แล้วแหละเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดไอ้พี่ไทเซอร์กันเลยแช่ร์ผมได้ครับโอ้โหใครคะเนี่ยใครคะเนี่ยสวัสดีครับลูกค้าใหม่ปครับใช่ครับผมอ่าได้จองมาได้ไ่มครับครับผมมีแขกแล้วนะฮะโอ้แต่งตัวถทาปายเดินผมกินไปหมดเลยครับ ก็ตืนแล้วเดี๋ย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 วขอกินน้ำตั้งอย่างเงโอ้ยเฮียมาไก่ก่อนนะครับผมไอที่ถือว่าเป็นแ appetizer นะเนี่ยอย่างแรกไปเลยไม่อร่อยดูดูวัยดูกันขู่ดูกันขู่นะหรือวมันคมมันคมนะโอ้เฮียแล้วกูตกใจจริงเลยนั่นนะแล้วก็หอมแดงหอมแดงนี่ใส่เยอะไปครับเชฟสองสามหัวครับผมอ๋อเขาแค่กลิ่นนี่ เอาผิวมั้ยนี่อ่าเอาหมดเลยเอาหมดเลยคล้ายว่าบิบบี้ไเนี่ยคล้ายบดคล้ายครับคล้ายบดอทดูจุบปากดูปากดูปาหอมจังหอมจังครับหอมจังหอมจัหอมหอมต่อไปเป็นอันนี้ครับผมโอ้ยตกใจดูน้ำยาปัดพนุ่มเยี่ยมใจหายวับเลยมาให้ดูกันเลยอเพราะว่า เวลาเราไปกินเชฟเทเบิลก็เป็นอย่างนี้นี่เขาจะทาให้ดูแต่ว่าพวกหมักพวกอะไรเขาจะไม่นี่นี่ซอสสุดเด็ดเขาจะไม่เห็นนะมันเป็นสูตรลับนะแต่นี่เขาไม่ไม่ปิดนะเพราะว่าทาไงก็ไม่เหมือนกันนะโอ้ยไอ้สัน้ำมะนาวเลยโอ้ยไม่อ๋อน้ำมันยายเขาไม่ใส่น้ำตาลไงใช่ครับใส่น้ำตาลหอมอร่อยได้กลิ่นหอมยยด้วยนี่ก็คือตอนแรกแกะปุ๊บผงชิมเอาของแขกไปแดกพอเสร็จปุ๊บเอาของแขกไปปรุงอีกมาหอยนิดนึงครับผมผิดพลาหน่อย เป็นยังไงครับเป็นซอสพริกครับผมซอสพริกทีเ่เขาแจกฟรีอะไรอย่างเงี้ยซอสเหลือด้วยจากเคฟฟีเคฟีให้มาอีกอ่าสปอนเซอร์ทั้งนั้น <laughs> เมื่อกี้พริกอันนี้มะเขือเทศ แมคโดนัลด์ของแรกนะอันนี้ของแรกนะยี่ห้อนี้ของแรกยากนะยากยากแมคโดนัลด้วยนี่ครับยากนะขายยากนะโอเคครบแล้วเนาะเฮ้ยเคล็ดผัดไขเมื่อกี้เคเมนนี่มาเพิ่มซอสพริกอีกหน่อยครับเมื่อกี้ใส่มะเขือเทศไปเมื่อกี้เมื่อกี้ซอสพริกเท็กซัสมันจะไม่เหมือนกันนี่อนามันไม่เหมือนกันนี่น้ำหมักนิดนึงฮะดูฮะมันส่งกันไปเลยฮะหอมมากฮะมีชื่อเรียกไหมครับคอร์สนี้เราได้กินอะไรกันนะ อโอมากาเซสเปะสปะอ๋อมีแล้วมีชื่อแล้วเมื่อกี้เขาเดินคนบนเขาขอให้ทีที่ชื่อเมนูเลยนะโอมากาเซสปะอ่าคุณคุณเหมือนไทยๆนะพูดคอนเฟิร์มอยู่ว่าเมนูนี้ไม่ได้ทำเล่นๆนะใช่ครับผมไม่ไม่เล่นนะไม่เล่นไม่เล่นไม่ไม่ฮานะไม่ฮ่าไม่ได้เอาของกินมาเล่นอะไรอย่างงี้ไม่าย่นะถ้าเราได้กินไอ้นี้ยแสดงว่าคุณกำลังจะเปิดร้านไก่ทอดใช่ครับผมเป็นงานเป็นไก่ทอดที่กินเข้าไปแล้วได้กินความเป็นไก่ทอดหลายๆร้านรวมกัน ก็คือกินร้านถึร้านเดียวเหมือนได้กินแม็กเคฟซีเท็กซัสรวมกันเลยทีเดียวเป็นไงผมไม่ได้พูดอะไรนะกูว่าก็กินเชฟมาสองสามเจ้าไม่เหนื่อยเท่ามึงหรอไปเชฟมาแล้วนี่เข้มมาเลยความอ้วนไม่ลดอาศัยเสื้อผ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วอำไมเป็นขาปูจากซัปโปโรนะครับเป็นขาปูลาสก้าขาปูทาราบขาบอกว่านี่กินหอบจากซัปโปโลเหรอเนี่ 是啊。China, เราจะเราจะนี่เราจะดมกลิ่นก่อนกลิ่นจะหอมขึ้นมาเลยอ๋อนี่คืออยู่ในน้ําเย็นเท่านั้นใช่ครับผมอยู่ซัปโปโรจะอยู่ในเมืองอ่าที่มันหิมะและยิ่งหน้านี้ด้วยเป็นหน้าหิมะของเขาเขาเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษอันหนึ่เชฟเชฟอาจจะยังไม่รู้นะว่าปูอัดทํามาจากเศษปลาข้าวนะครับเราจะหั่นปุ๊บให้กับลูกค้าคนละหนึ่งชิ้นครับแต่เนื้อเนื้อแน่นเลยเนื้อแน่นเลยเนื้อแน่นมากครับผมนี่ฮะอันนี้ a p p e เซอร์อันแรกนะครับก็สองคนเนาะครับผมอ๋อขอบคุณครับเชฟเราซื้อไว้อย่างละสองค ใช่ครับโอ้โหยิวอินเนอร์มากเลยอ่ะโอ้โหมีมีดเฉพาะแบบของเชฟเลยป่ะฮะอ่าใช่ครับผม,มีแบหบรือสั่งมาจากเอ่อเมืองหนาวเหมือนกันเพราะว่าเป็นมีดจากเพนกวินแต่มีดเพนกวินนี่จะเป็นมีดที่แบบนิยมมากอันไหนฮะอันแรกเนี่ยนะมีดเพนกวิน,นอ๋อที่เหมือนที่บ้านเลยโอ้ยเมนูนี้รสชาติออกประมาณไหนครับเชฟก็จะออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยอันนี้เปรี้ยวจานเค็มคืออะไร ดูฮะดูาคล้องนะเขาค้องนะเชฟดูฮะดูฮะมึงเจอว่ะนี่เป็นการไวและรวดเร็วที่ไร้ประโยชน์มากเพราะกึงไม่้กินละคำเลย๋ยวนี้ให้ดูท่าท่าเวลาเขาดินซอสดินอะไรใช่หมดนั่นะใช่หมดใช่หมดอ๋อนี่ไงจาจานี่ผมว่าเขาต้องดึงแบบชาชักแน่เลยเอออ๋อยังเนาะเพราะมันไม่ค่อยออกด้วย ถ้าคนนี้น่ากินนะโอ้ยเพื่อแบบหมักซอสอ๋อแล้วเขาประกบกันเลยนี่อเหมือนแซนวิชเพื่อรับรสชาติของเอ้ยผมผมถามคำหนึ่งได้ไหมผมไอ้ที่ใช้เหล็กป้ายตอนแรกเพื่ออะไรถ้ามึงจะากทำเหล็กอะไรเ่ยอ่ะใช้มือหยิบได้เลยครับผมเพราะว่าคำหนึ่งคำนบผมแล้เปล่าเอาเข้าปากแล้วจินตนาการอ๋อแล้วรอบนี่อ่าครับผมคำเดียวเลยคำเดียวเลยคำเดียวเลย จ้าเช็ดคำเดียวครับผมอ่าเราลอลำลึกลับตาลำลึกมีอะไรเข้าหมดไหมไอ้ฉุนๆมามันไปแอบใส่อะวะโอ้ไอเวนใส่วาสาบิบมาแน่เลยว่าไม่แบบญี่ปุ่นไงเขาต้องป้ายนิดหนึ่งอ๋อต้องป้ายให้มันให้มันขึ้นขึ้นคอหน่อยแต่คุณเชื่อป่ะเจนการทำอาหารขอเขาขอยางจะบอกว่าสิ่งนี้ไม่เล่นนะคำเดียวเลยนะคำเดียวเลยนะมานี่ฮะ ว Rick, ้าให้ไปกเ่อผมมาตอนไหนเนี่ยเฮ้ยคุณไปเอาหายแล้วอ่ะเฮ้ยออนหน้ามาผมบอกก่อนไม่เล่นนะจรๆถ้าไม่มีวาซาบิอันนี้เล oh. ี่ยนเลยนะอ่าของกูไม่มีวาซาบิของเลี่ยนเลยฝ่ายล้วผมใช่ครับเฮ้ยผมว่าเชฟช้าๆแต่ว่ามีคุณภาพอยู่ข้อต่อไปที่เราได้กินฮะเชฟต่อไปเราจะทำเป็นเออข้าวผัด โอมไรส์นะฮะอุ้ยอันนี้คือเมนคอสป่ะไม่ใช่กึงเมนตึงเมนจริงใช่ครับผมเป็นสาลาราจริงๆแล้วเราจะต้องกินไก่ก่อนนะอ่าเอาไก่ก่อนบ้าล่ะถามมึงเชฟเซเบิร์นเปิดไม่ยากนะไม่ยากหรอกเออเราก็ทำได้นี่หว่าไม่ยากหรอกใช่อันนี้เขาเปิดได้อะคุณไม่เล่นเลยนะเป็นเมนูขายคุณไม่ไม่เล่นเลยนะเอาเลยนะอือหือกดไทยอะ เชฟอันนี้อ่าอันนี้เป็นเครื่องสูญญากาศโอเคติดแล้วเนาะโอเคพอติดแล้วเนาะคือถามผมอ่ะกดตรงไหนวะซีวนะซีวนะซีวนิดนึงนะฮะอุ๊ยน่ากินนะเนี่ยน่ากินนะเนี่ยนี่เรากำลังเดาเชฟมันอยู่นะฮะขั้นตอนที่สำคัญไม่เชฟสำคัญมากครับผมตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะเอ่อไล่ออกซิเจนออกจากไก่นะครับดูกล่าทั้งหมดเพื่อเร่งให้เครื่องเทศเนี่ยเข้าไปในไก่ได้เร็วยิ่งขึ้นนะผมเขาไม่ได้เล่นนี่เขาไม่ได้เล่นนี่เราจะิินนนดึงเราาาไล่่ออออกกกศ ไม่มีชิ่วๆอะไรเนาะชิ่วๆในะอ,อ,อากาศไม่ยังไม่มีนะนี่ถ้าไม่มีนี่มรรยาการออกนะอ๋ <laughs> อ <h az uk> เพื่อดันเครื่องเทศเข้าไปในไก่ให้ได้เลยพี่สุับตอนนี้เรียบร้อยอย่างนี <laughs> ้ผมเอาไปทอดที่บ้านได้เลยไห <laughs> อันนี้คือเชฟกำลังทำอะไรคนระับส่งแป้งครับผมคุณคุณดูคุณดูวิธีการเนาะวิธีการเนาะโอ้สกิดสกิด <laughs> จิบรอบแล้วได้แล้วห้านาทีได้แล้วนะได้แล้วผมแล้วจุ่มแล้วต้องใส่ไปก่อนอ่าอุุยโหุยน่ากินเหม่ยเฮ้ยมีใครเรียกไหมนี่โอ้ยกระโดดกระโดดโอ้ยกระโดดนี่อะโดดอีกทีครับเช็ดโดดอีกทีบนี่อะ สิบห้านาทีครับผมกี่ทีใช้เวลากี่ทีเรับเชฟสิบถึงสิบห้านาทีครับถือว่าเป็นเมนูหลักเมนูแรกนะเนะพราะว่าเหลืออีกอันนึงคือแบบผมบอกเลยว,ว่าผมรอคอยกินเมนูนี้มานานกับอะไรนะอมริ ตาตาผมต่อเป็นแบบโบดอินเสลต์ได้ถ้ายังมีเลือดอยู่จะไม่เอาขึ้นใช่ๆๆลองมองดูว่าความร้อนตอนนี้ข้างในเนื้อไก่มันเท่าไหร่ถึงอ่าใช่หน้าจดเยี่ยวยี่หายโอ้ยกลิ่นหอมว่ะหอมมากอันนี้หอมมากโอ้ผมอยากให้กลิ่นมีทีวีเลยอ่ะทีวีมีกลิ่นแต่ผมจะกรอบนอกนุ่มในชัวร์กรอบนุ่มฉ่ำขาดเข้าไปนี่นะคำแตกเลยใช่สิน้ำมันเยอะขนาดนี้น้ำไก่ใช่ไหมไก่นะนี่ครับนี่อันนี้ดูดินี่คือปีกไก่บนนะฮะ ปีกโบนเอามาหนูจะจับเสิร well, hey, ์ฟก er ่อนท่านหนึ่งฮะจะมีปีกโบนนะฮะปีกโบนปีกโบนจับจับจับตนหนึ่งจับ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 จัครับเจ้ครับเชฟอันนี้ของเชฟ่ายโคตอยู่ลั่นเลย มาแต่หกโมงเพิ่งทอดไก่เสร็จอันนี้ครับผมเป็นไก่ทอดบางกี๊ซอสสูตรพิเพศษนะผมะให้มันเซตตัวอีกประมาณ5นาทีถึงจะค่อยกินได้นะครับโอ้ยอีกแป๊บน,นึงเอาเนื้อขอพักก่อนเหนื่อยเหนื่อยฮะเอาเราปี๊ปี๊กางก่อนปี๊กางปี๊กางปี๊กากันนะเู้แต่เสียงเสียงใช่นะหอมเครื่องเทศสไปซี่ดีว่ะจริงม<ล>ั<ล>้จริงโอ้โหดูดิข่านแม่งพุ่งขึ้นมาขนาดนี้ ดูอคติ้งเขาอร่อยแล้วนะอโอเคผมอื้มเลยเฮียควันแม่งโหดไปวะถ้าผมชอบกินไก่ t e x เอเร์เนี้ยดีนะขวนิษื หลอดน้องกินบังกังแล้วด้วยเนี่ยแป้งเวลากินรวมกับเนื้พอพอดีอืมเหนียมาแล้วเวลากินกับซอสนะเมืแ่อบบกี้คุกซอสยังถูกแนละ้วสุดยอดเนื้อผู้พันเนี่ยผู้พันสั่นเนี่ยผู้พันผู้พันเซนเดอร์ผู้พันตึงเนียอหัวก็เป็นน่องก็ไม่ต้องคุย,ยอะไรย่างงี้อือโอ้โหย,ยังเป่ายังร้อนมือเลยเหมือนหม้ออบลมร้อนเลยอ่ะกูต้องเอาไว้แหละโอ้โห เฮียเออเชฟครับผมมีคำถามอะครับผมห่อไปกินที่บ้านดช่ไหมฮะเฮ้ยกับแป้งที่น่องหอมกว่าใช่ไหมเหรอแล้ไมีกินไทยแต่ผมกื่นไม่ได้เพราะี้มันร้อนอุ้ยทำไมเหี้ย่ือน้องอร่อยกว่าวะใช่น้องอร่อยกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยชุ่มเลยแต่ผมขอดึงไว้ก่อนควันขึ้นเลยแล้วผมหดเนื้อเต็มเต็มดีกว่า กินไม่เข้าวล้างเหนียวอะโอ้ร้อนหวานก็ไม่รั้งเลยเฮ้ยอร่อยนี่ขน้องไก่นะเนี่ยเชฟครับผมแล้วถ้าเป็นอมรูมีไรอะเนี่รอมไรอมไรอมไรที่สูตรจะไม่นิ่งนะกลังฝึกอยู่แต่ฝึกมาประมาณปีกว่าแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วถ้าสูตรจะไม่นิ่งผมว่าเทปนิ่งเหมือนไน้อยจับไม่ได้คุณต้องทำให้ผมกินแล้ววันนี้ได้ได้ อันเนกอหนาชิมขายเลยอะไระเนี่ยต่อไปถึงเมนแล้วนะฮะข้าวผัดกระเทียมกับองุไรผมฝึกซอมเมนูนี้มาเป็นแรมปีเชื่อไหมเพื่อที่จะเปิดวันนี้วันเดียวใช่เพื่อให้คุณมาชิมโดยเฉพาะเลยเนี่ยมีทริคในการปรุงขายไหมฮะอันนี้มีครับผมอ้อทำไมกลัวฟูกระดูกคุณแอนลีนเราเสริมสร้างแคลเซียมใครเราจะมีคุณประโยชน์ครบครันเลยทีนี้บำรุงกระดูกเป็นเมนูนี้เป็นแบบเราเป็นห่วงสุขภาพลูกค้าคุณกาให้ผมไปฝากแม่วมาเคสเดียวพอนะฮะ เอาอครับประมาณนี้เหรอประมาณนี้ก็เยอะนะน่าอ๋อแล้วเอาไข่บีเมนูนี้ใช้ไข่กี่ฟองครับสิบฟองแล้วสิบฟองจริงได้ประมาณสองถึงสามเสิร์ฟนะแป๊บเดียแป๊บเดียวแป๊บเดียังไงนะแป๊บเดียยังไงนะอะไรอันนี้สว่านอ่าอันนี้ซ่อมซ่อมถูกต้องเอามาทำอะไรตีไข่ไหนลองลองกดให้ผมดูหน่อยฮะไหนลองกดสิอ่าเป็นีงยิ่แม่งเหมือนควยปอง เอ้เชนมาได้จริงอิ่งข่ยเหี้ยอะไรเนี่ยปั่นอ่ะไทยแดงไม่แตกเลยฟังนี่อ่ะอ่ตอนนี้ปั๊ดตันนี้ปั๊ดลองเช็คเอ้ยลองลองเาซ่อมออกดิลองซ่อมดิอ่าลองเาซ่อมออกอ่าอุ้ยง่ายกว่าเยอะเลยไม่ได้ไงมันเพราะเราต้องใช้เครื่องนี้เหมือนกับเครื่องตีโฟมอ๋อเป็นเพื่อนที่ได้รับการรับจากเยอรมันประเทศเยอรมนีอ๋ออันนี้คือ ซีนี้อะไรมาเยอะเคยมกว่าไหมโอ้ยคุณจะถามเพื่อเราไม่ต้องไปกินอย่างญี่ปุ่นนะเห็นไหมคุณลุงที่แบบอ้าว้าคืออันนี้เขานะเขาไปกินมาแล้วนะเอาแบบฟิลิปปินส์เลยไหมฟิลฮะฟิลิปปินส์โอเควดีมาเลยมามามาเลย ใส่เหี้ยนะน่ฝาลเอาใส่แป้งด้วยคำพพาาอะไร่พรู้สึกดาไทยอ๋อฝาไทย p เ w d เด p o w r e r p o o w d e r p o w า e า p d e r เป็นคนอีสานเหรอา o ดอร์อ๋อภาษาอังกฤษนี่ภาษาอังกฤษาเดอ e ์แปลว่าแป้งอ๋อเดี๋ยวเราทำชบเ้ทำเร์กอากาโอ้ถ้ามีเสีมาราโตเสีมาเกเต้ในกลุกว่าใช่ล้วโอ้ยแกกู เด็ดฮู้ฮู้ฮู้อ๋ออ๋อเอกเขาผัดอย่างนี้เลยนี่คือสูตรทางนูเลยใช่ไหมทางญี่ปุ่นเลยเนาะอาวโอเคใส่เกียส้มไม่เกียส้มเนี่ยนู้อ๋อแฮร์รี่ชิมิโซ่เกมิงเกะอ๋อเข่า หมูมาตัดอย่างนี้แล้วก็ผัดอย่างงู้นแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวกินอย่างนี้เออถามเขาหน่อยว่าหมูเนี่ยเอาสุกไหมเอาสุกเลยไหมอ่าโอ้พอกิจฮิตกอนกิจิกับจีกันเฮ้ฮัลโหลเพืออ่อนซูมูจีสกิโกออ๋อเขาบอกว่าฉันไม่รู้ว่าหมูมันจะสุกตอนไหนแต่ว่าฉันจำเซนได้ว่าฉันอยากให้มันสุกแค่นี้นิดเดียวแต่ว่าไมไม่ได้สุกขนาดนั้น อ๋อเชฟเหนื่อยไว้กระสือโอ้ยม mm. ันเคยจะเทียมันเคยจะเทนี่เฮ้ยคุณถามไว้หน่อยว่าข right. oh, oh, uh, oh. ้าวโอ้ยเฮียจะขยะรู้จริงทีย อ๋อเดี๋ยวผมรอไข่เลยใช่ไหมฮะผมอ้พีเอาอยางนสัง่งโอ้ยตกใจมเะปูเอามึอยู่ว่ามึงจะทำได้เปล่าอืมเป็นไงฮึอ้ วะเฮ้ยเกับลรื่งต้นหอมรสชาติแบบเบาๆคลึ้นๆนี่ถ้ามีซอสไอ้นี่เนี่ยมันเลยเนี่ยซอสแกงกะหรี่อะไรพวกเนี้ยเฮ้ยแล้วเมื่อกี้ผมเตรียมพริกไว้ให้กูใส่เช็คลืมมากไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมมไ่เอาไม่เอาไม่เอาเพราะว่าเพราะว่ามันมันไม่เข้าอ่ะใช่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  ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าไหนรป่ะสักครั้งในชีวิตเว้ยเพื่อนเก็บเงินแล้วบ,บินไปแดกใช่ไหมนึงใ <laughs> ผมขอเป็นคำนี้ได้ไหมครับจันได้ได้แล้วได้เช็ดดูครับผมคุณเอาพริกไหมได้ได้ได้ไดไดคุณคิดดูด้วยกันปกติผมไม่กินเผ็ด <c oughs> อะแสดงว่ามันจืดมากเลยฮนะไม่จริงๆเราทำมาให้กินคู่กับซอสไงแต่ที่บอกอ่าแต่ว่าบริหารไม่ทานแล้วะอมยกงกะหรอไรอซอสแกงกะหรี่ไหมมาหลังได้ไหมมาหลัง อ่าอหนุหนุนี่ผมได้พริกไปแล้วนะอืมได้พริกไปให้ผมบอกเขาตายนี่ซอสแม็กกี้ไปก็ตายแล้วอืมไก่ก็ไก่ผมไี่เอานี่ก็ไก่ตายซอสไก่ไปตายผมขอซอสไก่แล้วนะอืมผมว่าเนนี้ใช่แตงผมฉีกมาหน่อยผมผมเป็นแบบเปเปอร์ดีเลยเหรอกล้องนี้แบบเปเปอร์อันนี้ใช่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะนี้ กลุ่มมาสาัาก o r ิ g i n a l ที่ว,ว่าอย่างเงี้ยกินแบบออริจินอลอะ่ะใช่ปะ่ะเพริกไทยดำสเหรอ,อคือจิมอจ้มหวานทีจิ้มไก่มันมีความเป็นวาเลเตี้เว้ยพี่อ่าใช่ป่ะให้แต่ผมดันชอบกับพริกไทยดำให้กินแบบให้แต่ผมชอบอันนี้เหรออืมน้ำไก่ทอดข้าผัดกระเทียมหมูสามชั้นสาบายน้ำมันเนยไข่สิบบาฟองเนี่ยเรากินสองคนเนี่ยไส,สิบสองส ิบสอ,องใช่แป้เอ้ยน้ำมันเอ้ยอเอี้ตายดีกว่าของครับผมยินดีมากครับผมที่มากินในวันนี้นะครับถ้าไม่ได้มคุณมากินวันนี้ก็รู้จะมีใครมากินแล้วนะสำหรับคอร์สในวันนี้ผมผมขอแบบว่าชื่นชมคุณจริงที่คุณกล้าเสนอหน้าทำอะไรนีะ ถือว่าไม,มน่น้อยคนนะที่มากินแบบนี้ผมเป็นเกียรติมากเลยิงแล้วเหตน้าหาแม่กินได้หมดนะไม่มันมีเวลาเตรียมตัวไงใช่มันเวลาจำกัดไงเพราะผมไม่ได้เตรียมครัวอยู่ๆก็ปุ๊บปั๊บมาใช่ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บมามึงกับปุ๊บปั๊บทำอขอบคุณมากบันเกิขอบคุณมากที่นี้บอกขอบคุณมากที่ให้มาสนุกวันนี้มีแบบว่าอันนี้มาตอนนี้คนกำลังแบบว่าฮิตทำคลิปสั้นเนี่ยครับคุณมีแบบทิคให้เขาสักนิดหนึ่งไหมก่อนจากลาแบบว่าทำยังไงไหมหรือว่าทำแม่งไปทำไปเรื่อยๆความว่างราก็ชัให้คครเด อ๋อว่าจะมีประโยชน์ประโยชน์เอไปชักไม่มีอะไรแกใช่ชักใสหาเรื่องราวใหม่ๆมาใส่ในคอนเทนต์ออไม่ใช่อยู่ๆไปทำไม่อ๋ไมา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 ไอ้แม่งบวมจริงเนี่ย อ๋อพอดีโด,ด,ด,ดนเตาโดนเตาโด,ดนเตาของจริงนะหลายๆคลิปที่ที่ดูเนี่ยไม่ได้แอคติ้งนะอุ้ยเห็นเลยว่ะเออเนี่ยของจริงนะเดี๋ยวคนเขาคอมเมนตะ์ว่ามคเฟซโอ้ร้อง<ต>ทุกคลิปเลยแต่ถ้าผมเห็นแบบตามที่คุณทำเนี่ยผมบอกโดนจริง,รงอินเนอร์อินเนเอร์แต่ว่าผมเจอหน้านะที <c oughs> ่ถัดที่โดนคุณนเฮ้ยมันมันมันไม่ตั้งใจนะเฮ้ยมันบวมเลยว่ะบวมอันนี้เขาทุ่มเทแล้วก่อนจะได้คลิป แบบสิล้านสาิบล้านเนี่ยคือถ้าใครอยากทำเหมือนเขาอะ่ะผมว่าหมั่นดูแลแก้ไขสถานการณ์ตารวันเนาะคือถ้าดูแล้วแบบเฮ้ยแม่งเรายังไม่ได้คุณภาพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ลอกเลยไหมลอกก่อนลอกก่อนจริงๆไม่ได้ลอกเขาเรียกว่าอิสปายเลชั่นคืออย่างเช่นแบบว่าการตัดต่อแบบนี้เราซ้อมทําอย่างนี้แล้วก็ทําให้ใกล้เคียงพอแล้วเราก็ค่อยๆหาอิสปายเราไปเรื่อยๆเมนูเนี้ยเราก็ได้เมนูจากต่างประเทศมาให้เอามาอัดเด็เป็นสูตรของไทยไทยลองดูอ่าเดี๋ยวบ้านเราขาไม่มีเฮ้ยบ้านเขามีบ้านเราไม่มีก็เอาอันนี้มาใส่อันนี้มาใส่สมควรจะฝึกทุกวันไหมสมควรต้องสมควรต้องทำทุกวันพอไม่ได้ข้องไม่ชินใช่ไหมใช่จะได้จะได้ชินแล้วต้องลงทุกวันด้วยขั้นต่ำเลี่ยถ้าอยากให้แบบบูมมาะลงสักวันละคลิปไม่ต้องทาาหแดส แล้วก็ทำเพียงแค่เป็นยังไงก็ทำเพี่ยงอ๋อเออใช่จะมาหาได้ยังไงมาหาได้เวลาห้าคลิปบอกเลยทำหนึ่งปีถ้าไม่มาเอาตีนมีดหยบหน้าเลยระวังนะบางคนก็ทำอย่างเดียวไม่ได้แก้ไงสำคัญนะทำไปแก้ไปถูกว่าสุดไมถือว่าดูเขาทำาไปเรื่อยเเพราะว่าบางทีแบบว่าเราอาจจะแบบทำแล้วแบบ เฮ้ยฉันทําดีแล้วอะไรเงี้ยบางทีแบบอาจจะไม่ได้ดูว่ามันผิดพลาดตรงเสี่ยงไหนบางทีทำแค่เนี้ยแต่ว่าดีแล้วแต่จริงๆมันดีได้อีกไงดีได้อีกแก้ตรงนี้นิดหน่อยแก้ตรงนั้นนิดหน่อยอ้าวได้เป็นไงดีนะฮะดีไหมวันนอ้าวเนี้ยโอ้ไม่ จะทําให้ดียิ่งขึ้นขอเป็นสักสองสามโมงได้ไหมมาแต่ช้านะขอบคุณมากผมจะเตรียมครัวให้ขอบคุณครับยังเดี๋ยวมาเก็ขอมาเที่ยวเล่นใหม่นะน้าผมมาฮะมาคิดถึงมาอัปเดตดูว่าพี่นาเก็เขาทำงานอะไรอยู่ถาสาธุสุกดิบเดี๋ลืมน้ำลำไยผมนะคนกินเยอะสั่งตามเพจน้ำอะไรนะน้ำสดชื่นอ่าทุกกระป๋องนะครับศูนย์เก้าเจ็ดห้าสามห้าสามสองเก้าเก้าโทรแล้วนะครับตอนนี้ถ้าเกิดสั่งนี่ถือป๋องแล้วจะส่งฟรีครับผมห้าร้อสิบห้านาทีเท่านั้นอ่าอุ้ยทำไมแป๊บเดียวเอง อ่ะไปไปพี่กังกินนะผมกินทั้งหมดนะกินทั้งหมดนะผมเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวมาล้างล้างจานนะเฮ้ยจะจะพอดีแม่ผมเรียกวะกลับเลยเหรอฮะกลับเลยกลับเลยเดี๋ยวกลับเลยไกลเนอยู่ไกลไกลด้วยของเราเลยกินทั้งหมดแล้วกันฮะกินทั้งหมดไม่ไม่หมดไม่หมดใชเนี่ยไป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 ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ